สวัสดีครับบ้านน็อคดาวน์ Channel ครับเจออีกแล้วครับวันนี้บ้านน็อคดาวน์ Channel เอาบ้านมาฝากครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังใหญ่นะครับบ้านทรงโมเดิร์นหลังใหญ่ใหญ่จริงๆครับบ้านหลังนี้ครับ เป็นบ้านที่หน้ากว้างหกลึกเก้าเมตรนะครับโอ้โหนะฮะมีหนึ่งระเบียงด้วยนะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมบ้านหกลึก เก้าเป็นบ้านหลังใหญ่เสาหน้าสิบนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะทรงโมเดิร์นอีกหลังหนึ่งครับนี่ เรามาเยี่ยมชมก่อนครับเสาหน้าสิบนะครับ เป็นบ้านเสานาคบุตรนะฮะมีเสานาคบุตรไม้ก็มีไม้เคียนราดมีไม้เต็งแล้วก็มีไม้หลากหลายที่สั่งมาจากมาเลเซียครับนะฮะสั่งมาจากมาเลเซียโครงสร้างอย่างเสาเสาเนี่ยเป็นไม้ส่วนคานเสรอดพวกนี้เป็นเหล็กนะครับเหล็กชุบกันวันไหน บันไดซุ้มบันไดก็เป็นเหล็กนะครับชุบกันวันไหนยังไม่เลยลงสีเลยดูยากไปนิดนึงใช่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ฮะบ้านทรงโมเดิร์นอีกหลังหนึ่งเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมฝั่งด้านข้างนิดนึง นะครับนี่คือบ้านฝั่งด้านข้างนะครับสีเนี่ยเดี๋ยวก็จะลงสีให้ใหม่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าก็ลงไว้ครั้งเดียวเองครับก็ที่เหลือเนี่ยก็จะลงสีแล้วไปลงหน้างานอีกนะไม่ต้องกลัวครับ นี่คือ ฝั่งด้านซ้ายนะครับหน้าต่างแบบนี้ก็เรียกหน้าต่างแบบบานสไลด์นะครับฝ้าแบบแบบนี้ก็เรียกฝ้าแบบทับซ้อนหรือว่าฝ้าแบบแป้นเกล็ดนะครับ นี่ฝั่งด้านข้างด้านซ้ายแล้วเรามาดูฝั่งด้านหลังนิดนึงครับมุมแคบนิดนึงก็พอจะดูออกนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะลักษณะการทำบ้านของพี่ อำไพในอำเภอทุ่งสงนะครับแต่ว่าโครงการใหญ่อย่างที่ผมบอกครับอยู่ที่นู่นเลยครับอยู่ที่ เขาหลักนะฮะเดี๋ยวผมจะไปเขาหลักอีกสองวันนะครับไปดูโครงการใหญ่เลยเดี๋ยวเอามาฝากเพื่อนๆนะฮะบ้านหลังนี้เป็นบ้านยกสูงนะครับ จริงๆแล้วยกสูงก็ได้หรือว่าต่ำก็ได้บอกพี่อำไพคำเดียวจัดไปเลยครับนี่ฮะมีประตูเปิดมาด้านข้างด้วยนะครับตีขวาแบบนี้ก็เรียกว่าฝาแป้นเกล็ดนะฮะ ฝาแป้นเกล็ดสมัยโบราณก็เรียกว่าฝาทับซ้อนนะฮะ ลักษณะการทำแบบนี้นะฮะเมื่อผสมผสานกับตัวเรือนบ้านโอ้โหทำออกมาดูดีมากครับใต้ถุนบ้านครับใต้ถุนบ้านนี่ก็จะบิ้วฮะบิ้วออกมาเป็น ฝ้าตีฝ้าปิดโครงสร้างไว้เลยครับจะเห็นโครงสร้างเหล็กเดี๋ยวก็จะลงสีให้ใหม่เอี่ยมอ่องเลยไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในครับ นี่ฮะบานทรงโมเดิร์นเสาหน้าสิบนะฮะยกสูงถ้าต่ำลงมาราคาก็อีกราคาหนึ่งถ้าสูงก็ไปอีกราคาหนึ่งนะท่านผู้ชมบันไดทางขึ้นหนึ่งเมตรครับวนขวานะครับวนขวามีสามขั้นบันไดหนึ่งช่วงแรกหนึ่งชานพักหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร แล้วก็วนขวาไปอีกเจ็ดขั้นบันไดความกว้างหนึ่งเมตรครับท่านผู้ชมขึ้นไปถึงระเบียงเลยครับ ระเบียงครับสามคูณสามนะครับระเบียงสามคูณสามนะฮะ นี่ฮะตีไม้แผ่นเดียวไม่มีการตัดต่อข้างหน้าก็จะเป็น มานั่งสามเมตรด้านข้างก็เป็นสามเมตรนะครับเสาเป็นเสากลม ตามเสาเก็บกรุอย่างนี้ท่านผู้ชมดูสวยงามไหมฮะ แล้วก็บิ้วออกมาอย่างนี้อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือฝ้าเพดานเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมแล้วก็เล่นมุมเล่นลายนะฮะให้มันแบบไม่เสมอกันนะฮะข้างในฮะ หัวไฟก็เป็นหัวไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะไฟทรงกลมไฟทรงซาลาเปานะฮะประตูทางเข้าก็เล่นด้วยกระจกสามช่องนะฮะข้างล่างเป็นฟักลูกหนึ่ง ข้างบนก็เป็นลูกก็เรียกกระจกแบบนี้ก็เรียกว่าบันไดลิงนะฮะภาษาศัพท์โบราณภาษาใหม่สมัยใหม่ก็เรียกว่า ไม่รู้อะแล้วแต่เพื่อนๆเรียกแล้วกันอ่ะผมปิดประตูซึ่งยังไม่ใส่กระจกนะครับถ้าดูประตูนะฮะประตูเมื่อเวลาปิดแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับเป็นช่องๆเหมือนกับกรอบนอกนะฮะความสูงประมาณไม่ต่ำกว่า สองเมตรเฉพาะ ประตู แต่ถ้ารวมวงกบด้วยก็ไม่ต่ำกว่าสองเมตรสามสิบนะครับท่านผู้ชม นี่เข้ามาถึงห้องรับแขกครับห้องรับแขกสามคูณสามเมตรนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะสามคูณสามเมตรลักษณะการตีฝ้าภายในก็ตีแนวนอนนะฮะอีกครึ่งบนก็ตีแนวนอนนะฮะที่ครึ่งล่างก็แนวนอนนะสรุปว่า ห้องนี้ตีแนวนอนหมดเลยครับท่านผู้ชมมีขอบนอกตรงนี้นะฮะที่ตีแนวตั้งนะฮะกับขอบข้างหลังตรงนู้นฮะข้างหลังก็มีแนวตั้งนอนก่อนแล้วตั้งนะครับท่านผู้ชมพอเข้าใจไหมครับสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะฮะหลุมเป็นหลุมรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมไม่ใช่แปดเหลี่ยมนะไม่มีหัวตัดนะครับ ฝ้าเพดานก็ลูกเล่นอย่างนี้ครับตีแบบแนวเรียบเล่นลวดลายใส่ไฟดาวรายครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมหน้าต่างแบบสไลด์ออกนะห้องนี้ก็คือสามคูณสามประตูก็เหมือนกันครับประตูไม้นาคบุตรเนี่ยสวยจริงๆนะ ท่านผู้ชมดูนะฮะ เป็นไม้ต่างประเทศไม้สั่งมาจากมาเลเซียเป็นไม้ใหม่นะครับนี่ฮะเรามาทำประตูวงกบประตูวงกบหน้าต่างขายด้วยนะฮะสงกรานต์นี้เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมโครงการกันอีกสองวันครับอ่ะมาดูห้องนอนครับห้องนอนสามคูณสามใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะท่านผู้ชมดูนะฮะสามคูณสามลวดลายสวยงามครับผมไม่ต้องบรรยายมากเพราะเพื่อนๆดูมาหลายห้องแล้วฮะห้องก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเป็นช่องกระจกข้างๆก็เป็นช่องไม้ลูกฟักนะฮะท่านผู้ชมดูนะฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะท่านผู้ชมสวยงามจริงๆนะฮะบิ้วออกมาสวยจริงๆออกจากห้องนอนออกจากห้องนอนต้องผ่านห้องรับแขกออกจากห้องรับแขกเดินทะลุไปข้างหลังกลายเป็นห้อง ครัวครับท่านผู้ชม ห้องครัวนะฮะแบ่งอย่างนี้ท่านผู้ชมห้องน้ำตัดไปสองเมตรจะเหลือ ห้องครัวสี่เมตรครับท่านผู้ชมมีประตูเปิดไปข้างหลังด้วยนะฮะใครที่ดูช่องบ้านน็อคดาวน์ Channel อย่าลืมนะซื้อบ้านสักหลังถ้าให้ดีมีคุณภาพก็ต้องมาที่นี่เลยฮะทุ่งสงคนบ้านคนใต้บ้านเรานะฮะซื้อแถวนี้นะฮะแต่บอกซะก่อนว่าเป็นไม้ใหม่นะครับไม้ใหม่ก็ถ้าเกิดการ อบผ่านแห้งมาก่อนโอ้โหสุดยอดแล้วฮะไม่บิดไม่เบี้ยวฮะฝีมือการทำใช้ได้เลยโครงการแสงสวรรค์ค้าไม้ในจังหวัด อ๋อจังหวัดอะไรดีอ่ะก็อยู่ตรงนี้ก็ทุ่งสงดินครศรีธรรมราชครับมีห้องครัวนี้ทำชั้นทรงโค้งไว้สามชั้นนะไว้วางอะไรแล้วแต่ท่านผู้ชมข้างหลังก็เป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์ข้างๆข้างๆก็เป็นประตูเปิดไปแต่ระวังนะฮะต้องระวังด้วยเปิดประตูไปนะฮะมีห้องน้ำเป็นประตูบานสไลด์ประมาณสองเมตรคูณสามเมตรห้องน้ำขนาดไซส์ใหญ่ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมข้างบนก็มีช่องกระจกใส่แล้วก็ช่างข้างๆก็เป็นช่องไม้ระบายอากาศนี่ฮะ ระบบผ่านนะฮะความสูงของกระเบื้องที่ปูขึ้นไปก็ประมาณหนึ่งเมตร หกสิบหรือหนึ่งเมตรห้าสิบประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับโอเคครับฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นขนาดหน้ากว้างหกเมตรลึกเก้าเมตรแบ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชมหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนและก็หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าราคาดูหน้าคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ้านน็อคดาวน์ Channel ขอขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ